สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับการถอดรหัสเลขดวงดาวนำโชค ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก มีนาถึง สิบห้า เมษายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมีน แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมีนอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดี ข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีมีนในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสแรมเก้าค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะเสง ผมได้วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ตามหลักของดวงดาวแล้ว มีดาวดีเลขเด่นอยู่สามหมายเลข ฉะนั้นเรามาดูหมายเลขแรกก็คือหมายเลขหกหรือดาวพระศุกร์นั่นเอง ซึ่งเลขหกหรือดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแต่ในวันนั้นเล็งที่ลัคนาราศีมีน การเล็งกันย่อมส่งผลในการออกใกล้เคียงกันเลย ฉะนั้นเลขหกเป็นเลขหลักเป็นเลขนำร่องนะครับ เลขเด่นอีกหนึ่งหมายเลขก็คือเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์ในวันนั้นก็เล็งที่ลัคนาราศีมีน ร่วมกับเลขหกหรือดาวพระศุกร์ ฉะนั้นการเล็งกันก็ย่อมส่งผลในการที่จะออกมาแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเลขหนึ่งก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เลขรองตัวสุดท้ายคือเลขศูนย์หรือดาวมฤตยู ซึ่งเลขศูนย์หรือดาวมฤตยูไม่มีเรือนชะตาของตนเอง แต่ในวันนั้นโยกหน้าถึงลัคนาราศีมีน การโยกหน้าก็ย่อมส่งผลในการออกใกล้เคียงด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเลขศูนย์เป็นเลขที่ไม่ควรจะทอดทิ้งโดยเด็ดขาดเช่นกันครับ ฉะนั้นทั้งสามหมายเลขนี้ท่านสามารถเอาไปจับคู่ เอาไปผสมผสานกับเลขดังเลขในกระแสหรือเลขที่ท่านได้มาจากสถานที่ใดได้มาจากอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ไม่แน่ครับการจับคู่กันของท่านอาจจะทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นทั้งสามหมายเลขนี้ขอสรุปตอนท้ายกันพลาดกันลืมเผื่อท่านจดไม่ทัน มีอยู่สามหมายเลขก็คือหมายเลขหกหนึ่งศูนย์ย้ำนะครับหก หนึ่ง ศูนย์ ใครเกิดลัคนาราศีมีนเตรียมความรวยความเฮงความปังกันทุกคน และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์ของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ